สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ
วันนี้มาพบกับคุณครูก๊อฟและ
คุณครูประทีปค่ะ
ในกิจกรรมคณิตคิดสนุ
คิดสนุ
ก
ก เอ๊ะวันนี้เราอยู่ขั้วโลกเหนือกันค่ะเด็กๆ
ครูเทพคะหิมะตกแล้วค่ะ
ว้าว
ครูเทพคะบรรยากาศแบบนี้ทำให้นึกถึงคุณลุงใจดีคนนึงค่ะในเทศกาลคริสต์มาส
คุณลุงที่มีเขาขาวๆใส่ชุดสีแดง แล้วก็แบกถุงใหญ่ๆพร้อมของขวัญเอามาแจกเด็กๆ แล้วก็จะทำเสียง โฮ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 พร้อมกับกวางเรนเดียร์คู่ใจใช่ไหมคะ
เอ๊ะเด็กๆคิดว่าใครกันคะ ใครนะ
ใช่แล้วค่ะ ซานตาคลอสนั่นเอง
เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้โจทย์ปัญหาแสดงการลบในเทศกาลคริสต์มาสกับคุณลุงซานตาคลอสและบรรดาเอลฟ์ snowman และกวางเรนเดียร์พวกเขากำลังเตรียมของขวัญไว้สำหรับเด็กๆ เอ๊ะแต่จะเป็นอะไรบ้างนั้น
เราไปดูกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
เด็กๆ เห็นลุงแซนต้ากำลังทำอะไรอยู่คะ ใช่แล้วค่ะ กำลังประดิษฐ์หุ่นยนต์เพื่อมอบให้เด็กๆนั่นเองค่ะ ลุงแซนต้าประดิษฐ์หุ่นยนต์ได้สิบตัว พังไปหนึ่งตัว ลุงแซนต้าเหลือหุ่นยนต์กี่ตัวคะ เด็กๆ ลุงแซนต้าเหลือหุ่นยนต์กี่ตัวคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น สิบ ลบ หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆช่วยคุณครูหาคำตอบหน่อยสิคะ ใช่แล้วค่ะ สิบ ลบ หนึ่ง เท่ากับ เก้า นั่นเอง ลุงแซนต้าเหลือหุ่นยนต์เก้าตัวค่ะ เยี่ยมไปเลยค่ะเด็กๆ
นั่น snowman กำลังถักเสื้อไหมพรมอยู่นี่นา มีทั้งเสื้อสีชมพูและสีฟ้าสวยมากเลยค่ะ สโนว์แมนถักเสื้อไหมพรมสิบตัว มอบเป็นของขวัญให้เด็กๆห้าตัว เอ แล้วสโนว์แมนจะเหลือเสื้อไหมพรมกี่ตัวคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น สิบ ลบ ห้า เท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆช่วยคุณครูหาคำตอบด้วยนะคะ ใช่แล้วค่ะ สิบ ลบ ห้า เท่ากับ ห้า ดังนั้น สโนว์แมนเหลือเสื้อไหมพรมห้าตัว เย้ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ
ในห้องครัว กวางเรนเดียร์อบคุกกี้เสร็จใหม่ๆ กลิ่นหอมน่าทานมากเลยค่ะ กวางเรนเดียร์อบคุกกี้ได้แปดชิ้น มอบให้เด็กๆเจ็ดชิ้น กวางเรนเดียร์จะเหลือคุกกี้กี่ชิ้นคะ ชักอยากรู้แล้วสิ กวางเรนเดียร์จะเหลือคุกกี้กี่ชิ้นนะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น แปด ลบ เจ็ด เท่ากับเท่าไหร่นะ เด็กๆ ช่วยคุณครูหาคำตอบหน่อยค่ะ ใช่แล้วค่ะ แปด ลบ เจ็ด เท่ากับ หนึ่ง ค่ะ ดังนั้นกวางเรนเดียร์จะเหลือคุกกี้หนึ่งชิ้นค่ะ เยี่ยมไปเลยค่ะเด็กๆ
ว้าว ดูสิคะเด็กๆ เอลฟ์กำลังห่อของขวัญเตรียมไว้ให้เด็กๆเยอะเลย เอลฟ์มีกล่องเปล่าทั้งหมดสิบกล่อง ห่อของขวัญไปแล้วแปดกล่อง เหลือกี่กล่องที่เอลฟ์ยังไม่ได้ห่อคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์ก็จะดูง่ายขึ้น นั่นก็คือ สิบ ลบ แปด เท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆช่วยคุณครูหาคำตอบด้วยนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ สิบ ลบ แปด เท่ากับสอง ดังนั้น เอลฟ์เหลือกล่องเปล่าสองกล่องที่ยังไม่ได้ห่อค่ะ
ว้าว
ว้า ว
ลุงแซนต้าเตรียมของขวัญไว้ให้เด็กๆเยอะแยะเลยค่ะ เด็กๆจะเห็นว่าโจทย์ปัญหาการลบเรียนรู้ได้จากเหตุการณ์รอบตัวเรา และวิชาคณิตศาสตร์สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านที่โรงเรียนหรือสถานที่ต่างๆค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เพียงแค่เด็กๆนะคะ หมั่นทบทวนฝึกฝนกันบ่อยๆ คณิตศาสตร์ก็จะไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย